ที่ สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับอ่ะ เอฟ ซี ก็ถามหากันอยู่ลูกค้าก็อยากได้กันหลายคนเลยนะครับอ่ะเสี่ยอ้วนเอามารีวิวให้ดูนะอ่าคันนี้นะครับเป็นตัวพัดนะครับเป็นตัวพัดยางสวยสี่เส้นนะครับอ่ายางหลังดอกลึกนี้เลยนะครับนี่ดอกลึกนี้เลยนะครับอ่ายางหน้านะครับก็จะดอกต่ำลงมาอีกหน่อยนะครับอ่ะ เครื่องเป็นตัวพัดแห้งๆนะครับอ่าท้ายก็แห้งๆนะครับเครื่องไม่เคยรื้อเกียร์ไม่เคยรื้อคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมทุกอย่างเดิมนะครับอ่า สภาพถือว่าโอเคนะครับในราคาที่เสี่ยอ้วนจัดโปรนะ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับมีด้านหน้ามีผานหลังนะคุณลูกค้าราคาเดิมที่เสี่ยอ้วนขายตัวนี้อยู่ที่ประมาณอ่า สี่เก้าห้าเลยนะครับก็ปรับลดให้ลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับอ่าคันนี้นะครับเป็นโปรที่เสี่ยอ้วนจัดขึ้นมานะครับอ่าเป็นโปรวันแม่อยู่นะใครที่มองหาคันนี้ไปฝากพ่อฝากแม่นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ไต้หวัน เอฟ ซี ที่อยู่เมืองนอกนะครับอ่า เอฟ ซี ที่อยู่เกาหลีนะครับอ่าหรือ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยนะครับอ่ามีเงินนะครับเอาออกมาใช้ได้เลยนะครับอ่ะ สี่แสนห้าหมื่น บาทมีด้านหน้ามีผานหลังเอกสารครบนะครับคานหน้าแห้งๆนะอ่าหลายท่านก็จะถามว่าคานหน้าแห้งไหมแห้งนะครับไม่มีรั่วซึมไหนนะครับอ่าสภาพรวมๆก็ถือว่าอยู่ประมาณ แปดสิบห้าคะแนนนะครับแปดสิบห้าคะแนนอ่ะใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ อ่ะอ่ะอุดหนุนได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเสี่ยอ้วนก็ทำการตรวจเช็ครวมๆให้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับอ่าตรวจเช็ครั่วซึมให้นะครับเก็บงานรวมๆให้นะครับอ่าลูกค้าก็มาทดสอบมาดูอ่ารถคันจริงนะครับชอบก็อุดหนุนนะครับอ่าไม่ชอบก็เลือกคันใหม่นะครับเรามีรถแทรกเตอร์มือสองให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับมี เอ็ม แปดห้า นะครับมี Massey Ferguson นะครับมี John Deere ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค นะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ถูกมากเลยนะครับมี เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่ก็ราคาดีนะครับ อ่าเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น ซื้อสดมีส่วนลดให้ สี่หมื่น ซื้อผ่อนดาวที่ ห้าหมื่น ได้นะครับมี เอ็ม แปดแปด ครับขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสด อ่ามีส่วนลดให้ ห้าหมื่น นะครับซื้อผ่อนดาวที่ หนึ่งแสน บาทได้นะครับอ่ามีอ่า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับอ่ามีจัดโปรด้วยนะครับอ่าสวยๆทุกคันเลยนะครับคันซ้ายสุดครับ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท คันถัดมา สามแสนสามหมื่น คันถัดมา สามแสนหกหมื่น นะครับสวยทุกคันนะครับสวยทุกคันสภาพดีทุกคันนะครับพยายามถ่ายให้เห็นเนื้องานนะครับส่วนเรื่องว่าขับได้วิ่งได้ขับได้ทุกคันวิ่งได้ทุกคันมีรับประกันด้วยนะครับมีรับประกันด้วย อ่าครับอ่าแล้วก็กลุ่มขายตามสภาพเราก็มีครับมีแมคโครด้วยนะแมคโครขาย สามแสนสามหมื่น นะครับอ่าคูโบต้าเก่านอกครับ เอ ที แอล อ่า สามสิบสอง แรงนะครับอ่าคันนี้ก็ขาย หกหมื่นห้าพัน นะครับ แอล วัน อ่า แอล สองสอง ครับ ยี่สิบสอง แรงอ่าอันนี้ขาย สองหมื่นแปดพัน นะครับ ขายถูกมากเลยนะครับอ่าถูกที่สุดในร้านเลยนะ <laughs> ก็สนใจคันไหนอยากได้สภาพไหนนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับมีทุกอย่างนะอ่า เอฟ ซี ที่มีเงินสดก็ซื้อแบบเงินสดนะครับ เอฟ ซี ที่ไม่มีเงินสดนะครับอ่าก็คุยกันเป็นคันๆไป อาจจะดาวต่ำๆจะฟรีดาวน์ก็มียันมาให้ฟรีดาวน์นะครับอ่าจะดาวสูงๆอ่าเลือกเอานะครับ จะดาวเท่าไหร่ก็เลือกเอานะครับ เรามีรถแทรกเตอร์มือสองให้เลือกเยอะมากๆ เยอะมากๆนะครับ อ่าสินค้าพร้อมขายสินค้าอยากขายด้วย ทั้งพร้อมขายทั้งอยากขายนะครับอ่ะมี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าจัดโปรราคาต่ำสุดๆ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เรามีราคาแค่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ โอนฟรีส่งฟรีมีรับประกันด้วย สาม เดือน หรือจะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แบบดาวนะครับ เรามีต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จะมาดาวจะมาผ่อนก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อ่ายันมานะครับยันมาเราก็มีทุกสภาพนะ เอ บี เกรด เอ บี เรามีนะครับ A ก็ยังสวยมากๆ B ก็กลางๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับ วาย เอ็ม นะอ่ามีทุกสภาพทุกราคาคละกันนะครับอ่าแล้วก็มี อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับอ่ะสวยๆเลยนะครับอ่าตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ด คันนะครับอ่าใครจะซื้อเงินสด ใครจะซื้อเงินผ่อนนะครับ ใครจะดาวอ่าเงินดาวเราก็ยังเหลืออยู่นะอ่าแต่ส่วนมากก็จะเน้นขายสดเลยสำหรับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ แต่ตัวเงินดาวก็ต้องดาวที่ สี่หมื่น นะครับอ่าสามสิบเก้าแรงสามสิบเก้าแรงก็มีนะครับอ่าสามสิบเก้าแรงเราก็มีอยู่อ่าสองคันนะครับอ่าดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะ เจ็ดสิบสอง แรงเราก็มีรถมุงกี่แล้วก็มีนะครับอ่าสนใจคันไหนโทรหาเซลล์วันได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ รถไถมือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณครับ